เราก็มาอยู่ในรายการ โอ้ พูดเยอะจนลืมไปแล้วเนี่ยว่ารายการอะไรวะ Overwatch Skin Review พูด โอ้อัดคลิปตอนตีสองแม่งอย่างว่าง รบกวนชาวบ้านไปวะเนี่ย I can fly ฟิงไปดูกันเลยเออแล้วเราก็มาอยู่ใน skin ของ Winston อีกแล้ว skin ตัวนี้จะเป็น Frogston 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 โอเค เป็นตัวดำทึบทั้งตัวเลยนะ ต่างกับอันเดอร์ซีนิดหน่อย ด้านสี แล้วก็ปืนของมันจะเป็นสีดำล้วนอีกเช่นกัน แม่งโทนดำมาแบบจัดเต็มก็คือไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ใช้ตัวสีส้มมากกว่า โอเค ไปดูที่ emo กันเลย ขยับแว่นดุกดิก ขยับแว่นดุกดิกจริงๆเอาคลิปเมื่อกี้มาจินตนาการก็ได้ว่าเป็นตัวสีดำ เฮ้ย อันนี้น่าเกรงขามมากอ่ะ คือตัวสีดำ ตัวสีดำน่าเกรงขามจริงๆ เวลากด ulti ตัวสีดำแล้วคือแบบน่ากลัวมาก อันนี้คือปัญญาอ่อนไปเลย โอเค Peanut Butter นั่งแงะงำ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 ก็โอเคอยู่ ใช้ได้ Peanut Butter งำงำงำต่อไป Victory Pose ไม่เฟี้ยวเท่าไหร่ ถ้าเป็นอสูรนี่จะโอ้โหอย่างเท่ คือร่างนี้อย่างเท่ มีร้อยให้ร้อยยังไงก็ต้องซื้ออ่ะ เออ นี่ขยับแว่น ไม่มีอะไรเลยขยับแว่น โอเค ต่อไปเป็น The Thinking ไม่ค่อยโอเคนะ แต่ถ้าเป็นบีดน่าจะโอเคสุดสำหรับทุก skin ต่อไปเป็นไฮไลท์นั่นแน่นั่นแน่ ขยับแว่นแป๊บ ขยับแว่นแป๊บ แน่ยีฟันด้วย ต่อไปเออโอ้โหอย่างเท่ คือสีดำใช้กับเจ้าอสูรเท่มาก แนะนำเลยใช้กับอสูรล้วนๆไอ้ขี้ หูอย่างเฟี้ยว คือสีดำเฟี้ยวสุดๆ แม่งเฟี้ยวจริง เวลาไปเป็นปีศาจ แล้วก็อะไรนะเป่าแว่น น้ำลายเต็มจอ ไป น้ำลายเต็มจอไปแล้ว ปิ๊งปัง ต่อไปเป็นปืนของเจ้าตัวนี้ อู้เป็นสีทอง ก็ถือว่ายังโอเคอยู่นะ เพราะมันตัดกับสีดำแบบยังพอไปวัดไปวาได้ แต่ก็สู้อันเมื่อกี้ไม่ได้ เพราะว่าสีขาวกับสีทองน่าจะเข้ากันกว่าสีดำ โอเคสำหรับคลิปนี้จบการ Review เพียงเท่านี้ บ๊ายบาย พบกันใหม่คลิปหน้า ตัวต่อไปก็คงเป็น อะไรเนาะติ๊กตอกติ๊กตอกบ๊ายบาย